กราบสวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาเล่น Bloody Roar 2 นะครับ วันนี้ผมจะมาเสพเนื้อเรื่องกันนะครับ ว่าตัวไหนทำอะไรบ้าง เป็นอะไรบ้าง เป็นใครบ้าง ตัวที่ผมจะมาเล่นในวันนี้ก็คือ Shenlong นะครับ เพราะผมไม่รู้ประวัติสักตัว ก็เลยต้องมาลองกันหน่อยมาครับ Shenlong ผมก็สรุปให้สั้นๆเลยนะครับ ว่ามันจะมีกลุ่ม CLF อยู่ที่เป็นกลุ่มพวกมนุษย์แปลงร่าง หรือว่ามนุษย์สมิงเนี่ยแหละ Shenlong เขาได้ตั้งกลุ่มแบบลับๆขึ้นมานะครับ คือเอาง่ายๆนะไอ้ Shenlong เนี่ยมันเหมือนผู้ก่อการร้ายอ่ะฆ่าไม่เลือกหน้า และเหตุการณ์ก็ได้เริ่มต้นขึ้น จู่ๆนางแมวก็มาทักหา Shenlong ว่า ส่งแม่ฉันมาเดี๋ยวนี้ ไอ้เซสวะ อ้าวแล้วกูเกี่ยวอะไรเนี่ย แล้วการต่อสู้ก็ได้เริ่มขึ้น stage หนึ่งมาแบบงงๆ พอดีเลยเยนนี่เป็นมนุษย์สมิง จัดการเยนนี่ก็เชิญเข้ากลุ่มมาซะ แล้วการต่อสู้ก็ได้เริ่มขึ้น stage หนึ่ง ฉันจะจับใส่ท่าเธอ นี่ ชับ รู้จักไหมมวยจีนอ่ะ18หมัดไปกินจอโจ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 โชป้วง นี่เป็นไงเบาอย่างกับนุ่น <laughs> เฮ้ยอะไรก็ ฝีมือมีแค่นี้จะทำอะไรฉันได้ นี่ยิมนาสติก <laughs> stage 2 ไฟ นี่เคาะไปทีช็อตก่อนโชว์หนึ่งชับชับต่อยอย่างเธอฉันไม่ต้องแปลงร่างหรอก ก็เก็บเธอได้แล้ว นี่ไงต่อยไปอีกหมัด <laughs> มีแค่นี้เองเหรอจะมาตามหาแม่ จะเหยียบหัวเธอนี่ perfect การต่อสู้ก็ได้จบลงนะครับกับนางแมว มันร้ายกาจจริงๆฉันขอโทษนะคะอาจารย์รองฉันคงมาได้เท่านี้ <laughs> ฉันไปตามหาคนอื่นต่อดีกว่า นี่เธออลิสใช่ไหมตอนนี้ฉันกำลังหาพรรคพวกเพิ่มนะแกมาเป็นลูกน้องฉันซะอลิสฉันรู้ความสามารถของแกอยู่ในการแปลงร่างเป็นกระต่าย ขอปฏิเสธค่ะ ตอนนี้ฉันทำพยาบาลอยู่แล้วก็ไม่ว่างมาคุยกับผู้ก่อการร้ายอย่างแกด้วยโอ้ได้เลยมึงเตรียมรักษาตัวเองซะแล้วการต่อสู้ก็ได้เริ่มขึ้น stage 2มาชุดพยาบาล จับใส่ท่าก่อนโอ้โหไม่ติดเลยนะชึบชับชับเจนนี่มันร้ายกาจนี่กระแทกข้างไปทีชับ นี่สมมติที่ฉันเล็งไว้มาเป็นลูกน้องฉันซะนี่ ต่อยต่อยต่อยย่อ นี่สกัดขาเป็นไง perfect โอ้กาเกินไป รู้สึกว่ากูจะไม่อยากได้ก็เป็นลูกน้องไง <laughs> โดนกู perfect กระแทกหลัง วิ่งวิ่งวิ่งนี่ไงโชว์ไปทีวิ่ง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  ได้แค่นี้เองเหรอแปลงร่าง ulti โอ้เป็นไง นี่คือวิชาเสือของฉัน นี่นะกระเด็นไปซะ perfect 2รอบโอ้โหกากชิบหายกูไม่เอาหรอกเป็นลูกน้องอย่างเงี้ยสภาพอย่างเงี้ย <laughs> เป็นยังไงล่ะกระต่าย เห็นความสามารถของฉันหรือยัง นี่แกแอบดูฉันอย่างนั้นเหรอ <laughs> ไอตัวประหลาดที่พวกไทรอนสร้างขึ้นมาสินะแกน่ะ มาแอบดูฉันแบบนี้ คงเตรียมใจไว้แล้วสินะ ว่าจะจบแบบไหน และการต่อสู้ก็ได้เริ่มต้นขึ้น แบบงงๆอีกครั้ง มาครับ stage 3เจอกับไอตัวประหลาดนะครับ ที่ถูกสร้างขึ้นมา มา ไอ้ด้วง นี่นะถีบขึ้นไปชับชับต่อยมวยจีน นี่นะความสามารถฉันนะมันเยอะเกินไป แกไม่รอดแน่ นี่ ชับชับชับต่อย นี่สแปดหมัดโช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 นี่ <laughs> โอ้ยหมัดกูเบาอย่างกับนุ่น นี่แปลงเป็นเสือฉันจะแปลงร่างกันนะ นี่นะวิ่งโชว์ พอเป็นเสือก็มีพลังอำนาจ นี่แหละข้าละ ช่อเฮือเชื่อ จ้อหมัดแดงไม่ติด นี่มาควรก็ได้ไง แก้สถานการณ์ <laughs> โอ้ย ย่อ ชอบชอบ18หมัด อุ้ยโดนอือวัง ฝีมือหมอนี่ ฮะมันหยุดอันติฉันได้ โอ้โห โอ้ยอะไรกันเนี่ย นี่ไง นี่18หมัด โอ้โหรถดูหลอดเลือด <laughs> ทำไมมันเบาอย่างนี้ต้องเหยียบหัวมัน นี่กระแทกด้วยศอก เป็นไงล่ะไอ้มนุษย์ประหลาด ฮ่าฮ่าฮ่า ตัวอ่อนแออย่างแกต้องถูกกำจัดอย่างนี้แหละ นี่แก แกเป็นหัวหน้าใช่ไหม งั้นข่าวลือที่พ่อฉันไปเกี่ยวข้องกับแกก็เป็นข่าวปลอมนะสิ เฮ้ยเฮ้ยพูดกับผู้ใหญ่หัดมีสัมมาคารวะหน่อยนะ พ่อแม่ไม่สั่งสอน เดี๋ยวกูจะสอนให้เอง แล้วการต่อสู้ก็เริ่มขึ้นแบบงงๆอีกแล้ว ตอนนี้มาเจอกับชีน่านะครับ stage 4นะ ก็จะเริ่มเก่งขึ้นเหมือนโหมดปกติอะไรเก่งขึ้นเก่งขึ้น แล้วตัวสุดท้ายก็จะเจอกับใครเดี๋ยวคอยดูกับตามเนื้อเรื่องนะครับ มา นี่เตะเสยไปก่อนชับหมัดแปดอุ้ย หลบครับโอ้โหนั่งยอง นี่ นี่กระแทก ชึบชับ ยิมนาสติก ไปล่างสกัดกั้นโอ้ ใจเย็น เอา ulti วืดอย่างนี้ก็เสร็จพี่สิ นี่แน่นี่ขวนหลัง อุ้ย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  ไงชับเอือวังขา <laughs> เนี่ยเป็นคนชอบเอือวัง <laughs> กระแทกหลังทีนึงนี่เป็นไง เวลาคุยกับผู้ใหญ่อะนี่ให้มีสัมมาคารวะหน่อย หมัดแดง perfect เป็นไงกับมึง <laughs> ถึงแกจะมีฝีมือ อยู่บ้างนะ แต่ก็ยังห่างชั้นกับฉันอยู่ ข้าคือยูโก พระเอกของเรื่อง แกเป็นหัวหน้าของ CLF ซินนะ เพราะฉะนั้นฉันจะไม่ปล่อยแกไว้เด็ดขาด แกพูดกับใครเจ้าหนู การต่อสู้ก็ได้เริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง stage 5 <coughs> กูจะบิ้วทำไมเนี่ย มาครับเจอกับยูโกพระเอกของเรื่องนะ โยกโยกโยก วันนี้มันนักมวยสินนะโอ้โหหมัดโคตรหนัก นี่ หมัดหนักนั่นกับมึงอ่ะเจ้า โอ้โหมันชุดมามันชุดมานี่ก็ชุดกลับยิมนาสติก วันนี้ร้ายกาจมาก ไม่คิดเลยว่าจะเจอกับพระเอกของเรื่องนี่อย่างนี้ต้องท่าโกงเหยียบหัวมันเฮือเฮือนี่ ชับ18หมัดโอ้โหไม่ติดเรียบร้อยครับติดแล้ว <laughs> เขายกสด จับกระทืบขวนหน้านี่เสียโฉมไหมล่ะมึงนี่ไง นี่ไงซัดอีกทีวิ่งโชว์ล้วงขา นี่แน่ ย่อย่อย่อโอ้โห perfect you go เป็นไงล่ะรู้ฤทธิ์ของฉันหรือยัง ฉันน่ะ Shenlong นี่บูซูซิมาแกกำลังทำอะไรอยู่ฮะพักหลังฉันเห็นแกในองค์กร แวบไปแวบมา แล้วแกก็ทำอะไรลับๆล่อๆบ่อยครั้งนักข้าก็ทำการทดลองอยู่ครับหัวหน้า ต้องขอบคุณหัวหน้าจริงๆที่จับมนุษย์สมิงมาหลายตัวมาให้ข้าทดลอง อย่ามาเลียแข้งเลียขานะข้ารู้มาว่าเจ้ากำลังทำการทดลองอย่างลับๆเพื่อที่จะให้มนุษย์สมิงหลายตัวทำตามคำสั่งเจ้าสินนะเย้ยความแตกซะแล้ว แกกลัวความสามารถของฉันมากสินนะ <laughs> เพราะฉันสามารถสร้างร่างโคลนอย่างแกขึ้นมาได้ยังไงล่ะ <laughs> ฉันจะหักกระดูกแกให้เป็นสี่ท่อนเลยบูซูซิมา มาสู้กับฉัน แกจะเป็นอัจฉริยะมาที่ไหนฉันไม่สนใจหรอกแต่ฉันจะฆ่าแกในวันนี้มาสิเจ้าหัวหน้า <laughs> เดี๋ยวฉันจะเตือนความจำแกให้นะ Shenlong ฉันน่ะเป็นคนสร้างแกขึ้นมา <laughs> แล้วการต่อสู้ก็ได้เริ่มขึ้นอีกครั้งแบบงงๆ stage 6 Shenlong ปะทะบูซูดีบ้า มาแล้วครับ stage 6ก็จะตึงๆหน่อยนะอย่างนี้นะผมต้องเอาจริงหน่อยนะครับชับนี่ชับนี่มวยจีนอุ้ยแปลงร่าง <coughs> โอ้ย ชับชึบหมัดแดงไปทีเอาไม่ติด <laughs> ช่วงนี้เป็นปัญหากับหมัดแดงบ่อย <laughs> ไปเล่นตัวอื่นเยอะเดี๋ยวย่อย่อ นี่โอ้ยโดนพุ่งใส่ วิ่งนี่ โอ้กลับร่างเดิมว่าสวยก็กรู ไม่เร็วนี่จะบูซูนี่ นี่นะ เตะขาไว้ <laughs> เตะขาไว้ เลือดมันเด้งอ่ะโอ้โอเค <laughs> แกสร้างฉันขึ้นมางั้นเหรอ งั้นฉันจะฆ่าแกเดี๋ยวนี้อ่ะ ฆ่าผู้สร้างซะ นี่ไงโอ้ยตบ ว่องหูกูวิ่งเลยวิ่งมึงต่อยกูวิ่งนี่ โอ้ยเหยียบตีนกูด้วยโอ้โหแกทำให้ฉันดูแย่นะย่อ นี่ ชับชับโอ้ยบ้องหูไปก็ ย่อยกกระบวนท่าไม่สิ้นสุดนี่นี่เหยียบต่อ โอ้โห มึงตบแต่บ้องหูกู นี่เอาสักทีดิ มีแค่นี้เหรอ บูซูซิมา นี่ยันสักทีเหยียบแม่งเลย จบครับ stage 6ก็จะประมาณนี้นะ แข็งๆหน่อย <laughs> เป็นไงล่ะ ไอ้คนทรยศ แกเนี่ยมันน่าสงสารจริงๆ ฉันเห็นนะมันสมเพชจริงๆ เจ้าร่างโคลนเอ้ย เสือก เฮ้ย เอาใหม่เอาใหม่ หุบปากเดี๋ยวนี้นะเจ้ากาโด แกนะแก แกรู้ความจริงแกก็คงจะสับสนมากสินะ แกไม่แปลกใจบ้างเหรอที่แกไม่รู้เรื่องราวในอดีตของตัวแกเลยนะ แล้วคนที่ตามจับแกก็จับแกไม่ได้ เพราะไม่มีข้อมูลของแกยังไงล่ะ ไหนลองบอกอดีตมาสิ แกก็ไม่รู้สินะ ความทรงจำของแกมันหายไปยังไงล่ะ ฉันจะบอกอะไรให้อย่างนะ แกก็แค่หุ่นเชิดตัวหนึ่ง ที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อองค์กรเท่านั้นเอง <laughs> ความจริงมันก็โหดแบบนี้กันนะ แล้วฉันก็รู้จักร่างต้นของแกด้วยที่เป็นตัวจริง เข้าใจไหมไอ้ตัวปลอม ไม่จริง โน ไม่ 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 ไอ้กาโดแกโกหก ฉันจะขยี้แกเดี๋ยวนี้อะ แล้วการต่อสู้ก็เริ่มขึ้น stage 7 Shenlongปะทะแก๊ป มาบอกฉันว่าเป็นตัวปลอมอย่างนั้นนะมึงจะต้องชดใช้ด้วยความตายยังไงล่ะ จับใส่ท่าเพื่อโกงก่อน นี่ไงวันไงกูโกรธจนช็อตแล้วเนี่ย <laughs> โกรธจนตัวช็อตแล้ว นี่ไงหมัดนะนี่จะสู้ฉันยังไงโอ้โหทำไมหมัดมันหนักจังวะ โอ้โหโอ้ย หมัดมันโบกปูนหรือเปล่าเนี่ยฮะไอ้กาโดโอ้โห นี่แก โอ้ใจเย็นพี่ หันหลังกูอย่างเงี้ยเสร็จสินี่แน่ นี่กระทุง เหยียบอุ้ยเอ้ยโอ้โหหมดก่อน หมดอย่างไว แกมันร้ายกาจจริงๆกาโด ฉันยอมรับเลย นี่ นี่กูโกรธจนตัวช็อตแล้วเฮ้ยใจเย็นเอ้ยเดี๋ยวแพ้เนี่ย เฮ้ยโอ้โหหมัดหนักเกิน แล้วเราขอตั้งสติก่อนนะแป๊บหนึ่ง ชับเชะชับชึบ ชับเล่นร่างไว้โอ้โห ยอจับใส่ท่า กับร่างไว้มึงแปลงร่างเพื่อรีเลือดนี่ โอ้ย นี่ต้องหมัดแดงเดี๋ยวมั้ง ยอไม้ตายอันติสุดยอดของฉันเอาไปกินซะ โอ้โหมันเก่งมากเลย มันไม่เก่งหรอกแต่มันหมัดหนัก หมัดมันหนักจริงนี่ โอ้ย โดนกลับไป เล่นขามันไว้สินะเจ้าหมอนี่มันแพ้ขา นี่ เล่นขามัน <laughs> เล่นขามันไว้ นี่นี่ตายไปซะมึงโอ้ หายใจไม่ทัน แม่งโคตรโหดเลย อือหือ สติฉันได้กลับมาแล้วสินะ <laughs> แกคือรองสินะ ในที่สุด เวลานี้ก็มาถึงสินะ การต่อสู้ ของชะตาที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ ถ้าแกตายลง เรื่องทุกอย่างก็จะจบลง <laughs> มาครับ Final Fight stage สุดท้าย เจอกับรองนะครับ มา จับใส่ท่ามันก่อนครับ เมื่อเราโกงก่อนนี่ จะฆ่าแกรอง นี่ โอ้ยกูโดนอีกแล้ว <laughs> แปลงร่าง ย่อ กดรหัส555แล้วแปลงร่างย่อ นี่เป็นไง สู้ฉันไม่ได้หรอกถ้าแกไม่แปลงร่างอะร้อง air combo ดอก <laughs> โอ้โห KO ขอก่อนนะกันเม็ดแรก stage สองเม็ดสองนี่เริ่มได้ จับใส่ท่าเพื่อโกงก่อน แกสู้ฉันไม่ได้หรอกเพราะแกไม่มีหมัดแดงร้อง ร่างโคลนอย่างฉันแข็งแกร่งกว่าเยอะโอ้ยแต่กูโดนหนักโอ้ ใจเย็นน้องใจเย็น นี่นะชับ สกัดขาเพื่อสกัดกั้น ฝีมือมันร้ายกาจจริงๆกระบวนท่าก็เหมือนเรา โอ้ยกับร่างเดิมฮะ ฉันจะอาจจะแพ้ได้แต่โดน18หมัดไปซะ นี่ โอ้ย วัยรุ่นเสียวเฮ้ยจับใส่ท่านี่นะ มันร้ายกาจมาก ช็อตหลอก บีมนาสติกจบด้วยท่านี้ <laughs> เป็นไงกับพวก ในที่สุดก็ชนะ <laughs> เป็นไงล่ะลอง แกเห็นความไร้กาจของฉันหรือยังตั้งแต่ฉันรู้จักกับคำว่าการต่อสู้ฉันก็ไม่เคยแพ้ใคร เพราะฉันคือ Shenlong ตัวแกเองแข็งแกร่งมาก Shenlong ฉันยอมรับในข้อนั้นเลย และตัวฉันน่าจะอิจฉาแกอยู่พอสมควรเลยล่ะ Shenlong เพราะแกทำในสิ่งที่ฉันทำไม่ได้ ผมก็จะสรุปให้กันสั้นๆเลยนะครับว่า Shenlong จะฆ่ารองนะครับรองก็แบบว่าโอเคยอมรับความตายนะครับแต่ Shenlong ก็อธิบายในส่วนของเขานะครับว่าตัวเขาอะค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แบบเลยนะแบบเก่งในทุกๆด้านแล้วก็มีความสามารถมากกว่ารองเยอะ แต่สุดท้ายเขาก็เลือกที่จะจบชีวิตของตัวเองนะครับเพราะว่ามันเป็นสิ่งลวงตานะครับสิ่งเหล่านั้นเพราะเขาคือร่างโคลนนั่นเองแล้วเขาก็ได้ฆ่าตัวตายนะครับสรุปว่า Shenlong ตุยครับแตก แล้วมันมีภาค3ภาค4ได้ไงวะเนี่ยกูก็ยังไม่ได้ดู <laughs> ก็จบไปแล้วนะครับกับเนื้อเรื่อง Shenlong ก็จะประมาณนี้นะครับแต่ส่วนตัวผมแปลไม่เป็นนะครับผมอ่านอังกฤษไม่ออกต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยเพราะว่าผมโง่ครับเรียนมาน้อยอังกฤษได้ 0.5 ครับ <laughs> ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้ามีข้อมูลอะไรผิดพลาดไปผมขอโทษด้วยจริง ๆ นะครับทำได้เท่านี้จริง ๆ นะครับ มือใหม่ หัดขับ หัดขี่ story ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องราวของตัวละครนะครับ นี่ถ้าเคลียร์ได้ก็จะเป็นขึ้นคำว่าเคลียร์นะครับ สีเหลืองข้างบน โอเคครับ ผมขอตัวลาไปก่อนครับ